สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพิดาพรหมทองม.6/16 เลขที่ 44 ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือ สำหรับคนที่อยากจะศึกษาวิชาภาษาญี่ปุ่นนะคะ ขอแนะนำเป็นเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ชื่อว่าศัพท์ญี่ปุ่น 6,000 คำ ไม่รู้ไม่ได้นะคะ โดยหนังสือเล่มนี้สามารถซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายหนังสือทั่วไปเลยค่ะ โดยเล่มนี้ราคา 199 บาท เท่านั้นเอง โดยเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วยคำศัพท์ ของหมวดหมู่คณิตศาสตร์ วงการต่างๆ ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม โลกของเรา ผลไม้ ช้อปปิ้ง การศึกษาในเมือง การเดินทาง การท่องเที่ยว อาหาร เครื่องดื่ม วันเดือนปี ตัวเรา ครอบครัวที่อยู่อาศัย กิจกรรม เทศกาลวันสำคัญ ปีนักษัตร สี รูปทรง ก็จะอัดอยู่ในเล่มนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับราคา 199 บาท โดยข้างในหนังสือนะคะ ก็จะให้ดูตัวอย่างของการให้คำศัพท์ โดยจะมีตรงนี้คือคันจิ คือเหมือนเสียงอ่านนะคะ เอ้ย เป็นฮิรางานะค่ะ ฮิรางานะ ตรงนี้จะเป็นคันจิ คือเหมือนเป็นชื่อของสิ่งนี้เลย เวลาคนญี่ปุ่นใช้ก็จะมักใช้ตัวคันจิมากกว่านะคะ อันนี้เหมือนเสียงอ่านของตัวคันจิค่ะ แล้วก็ตามด้วยโรมันจิ โรมันจินี่ไว้คำอ่านของภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่าโรมันจิ ถัดไปคำแปลค่ะ ต่อไปอีกก็จะเป็นความหมาย คำอ่านแล้วก็ความหมายนะคะ ละเอียดมากๆเลย ใครที่อ่านไม่ได้ แต่ใครที่กังวลว่าอ่านฮิรางานะไม่ออกเลย ก็สามารถซื้อมาอ่านได้ เพราะมีคำอ่านภาษาไทยให้นะคะ ขอบคุณค่ะ